บ้ามา
ค่ะ ชื่อปราพรแสงทองค่ะ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ปัญหาครอบครัวค่ะ
มีอะไรบ้าง
เออลูกชายค่ะ ลูกชายติดยา
ปัญหาครอบครัวคือปัญหาลูกชายอย่างเดียว
มีค่ะค่ะ การเงินค่ะ การงาน
การเงินการงานติดขัดครับ
เงินงานปีปัญหาหมด
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพ
สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ
ไม่ดีเหมือนกัน
ค่ะ
สรุปแล้วมีครบ
ค่ะ
ปัญหา ทำอะไรมาบ้าง
ก็ทำแท้งหนึ่งคนค่ะ
ทำแท้งเลยเหรอ
ไม่ถึงกับทำแท้งค่ะ เคยกินยาค่ะ แต่ตอนที่กินยาเขาไม่ได้หลุดค่ะ แล้วก็คิดจะเก็บเขาไว้ก็ไปทำงานแล้วเขาหลุดออกมา
แล้วก็หลุดไปเอง
ค่ะ
สรุปแล้วกินยาฆ่าไปทีนึงแล้ว
จ้ะกินยาแต่แต่ไม่ตายแต่ไม่ออก
แต่ไม่ตาย
ยาขับแต่ไม่ออกครับ
ค่ะ
ขับไม่ออก
ค่ะ
แล้วพอไม่กิน
ค่ะ แล้วไปทำงาน
ก็กลับ
ก็หลุดออกมา
หลุดออกมา
ค่ะ
ท่านเทวดาดวงวิญญาณเด็กยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ยอยู่ด้วยเลยนั่นแหละจิตใจนั่นแหละหนออาฆาตพอนั่นแหละ
ถึงขนาดกินยาฆ่ากันก็ต้องโกรธหน่อยแล้ว
ใช่แล้วท่านเอ๋ยชีวิตเลยจึงไม่สุขนั่นแหละนะมีลูกจึงทุกข์ใจนั่นแหละคราเด็กนั่นหนาสาปแช่งไว้แหละท่านแล
ค่ะ
อ้าวลูกเรามีปัญหาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอชดใช้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ขอชดใช้เลยท่านเทวดา
วันนี้จะขอส่งเขาไปเกิดค่ะ
จะชดใช้ด้วยจิตใต้สำนึกเลย หรือว่าเคยแค่ให้ลูกเป็นคนหาให้มันนั้นดีดังใจนั่นแหละคราหรือว่าหนาสำนึกผิดกับดวงวิญญาณแล
สำนึกผิดแล้วค่ะสำนึกผิดค่ะ
สำนึกผิดหรือเปล่าสำนึกผิดด้วย
เด็กมันน้อยใจท่านเอ๋ย เสียใจเลยเศร้าส้อยนั่นแหละหนอ ไม่น่าเลยแม่กูไม่น่าพอ ทำร้ายกูหนอได้ดังใจ อันกูเกิดมาอาจจะดีก็ได้แล อาจจะแท้ตอบคุณแม่นั่นหนาอาจจะดูแลดีกว่าคนอื่นคราแต่แม่หนาตัดสินใจฆ่ากูเลย
แม่ไม่มีบุญที่จะเอาลูกดีไว้ละกัน วันนี้ก็ขอชดใช้ไปเลย
ค่ะ ก็อยากจะส่งเขาไปเกิดค่ะ
ฮะ
อยากจะส่งให้เขาไปเกิดค่ะ
อยากส่งให้ไปเกิดเลยณเวลานี้
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากขอบวชคืนให้
ค่ะ
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละหนอ
สิบห้าวัน พร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมวันนี้ค่ะ
พร้อมวันนี้เลย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบ
ครับหลวงตา
ผู้ชาย
ครับ
ชื่อ
คำพลครับ
กำพล
ครับ
โมโหไม่โมโห
โมโหหลวงตา
โมโห
เก็บความรู้สึกไว้เฉยๆหลวงตา
แค้นใจแค้นใจ
ใช่ครับ
ระบายที่ใคร
พี่มัน
ที่มันกับที่ลูกมัน
ใช่ครับ
เรียบร้อย
อย่างนี้เราไม่ควรเรียกแม่เราต้องเรียกมัน
เหรอ
ใช่ครับ
ผมมันไม่รักเรา
ถ้าคนเป็นแม่จะไม่ทำกับลูกแบบนี้หลวงตา
อาจจะมีปัญหา สำนึกผิดแล้วก็เลยอ่ะเลี้ยงก็เลี้ยงอันนี้เราก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ในเมื่อไม่รักกันก็ไม่อยู่ดีกว่า
ไม่ใช่ มันตายตั้งแต่แรกแล้วแต่มันยังไม่ออกมาเฉยๆอะไรหลวงตา
ออกมาไม่ได้
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะอยู่ทนอะไรนักหนา
ใช่
มันกินยาก็พร้อมตายแล้ว
ใช่
แล้วก็ค้างออกไม่ได้อีก
ใช่ครับ
หมดกรรมก็ออกมาได้
ครับ
ตามนี้ อ่ะเรื่องมันเลยมาแล้วเขาสำนึกผิดแล้วสำนึกผิดหรือเปล่า
สำนึกผิดค่ะ
สำนึกผิดแล้ว ชดใช้ อาหาร กินอะไรดี
กินเหรอหลวงตา
กินไปเลย
แล้วแต่เขาจะให้กินเหรอหลวงตาหนูกินได้หมดอ่ะ
อ้าว จัดอาหารให้เขา สไตล์ไหน
ได้หมด
ได้หมดเลี้ยงง่ายอยู่แล้ว
ได้หลวงตา
ไม่มีปัญหา
ไม่ได้เป็นภาระใครอ่ะ
สาธุ เขาไปจัดอาหารที่ลูกเธอชอบกินน่ะ
ค่ะ
สมัยที่ลูกเธอเล็กๆชอบกินน่ะ
ลูกปัจจุบันแม่ ตอนที่เขาเล็กๆเขาชอบกินอะไร
กินอะไร <chuckles>
จำไม่ได้
ลูกเยอะ
กินอะไรก็ได้กินหมดทุกอย่าง
ได้ครับหลวงตา
อ่า พิซซาเนาะ <chuckles> พิซซาได้ไหมคะ?
ก็บอกแล้วไงว่าอะไรก็ได้
ได้หมด
ค่ะ
อยากให้กินอะไรก็ไหนบอกว่าตั้งใจสำนึกผิดจะทำให้ไง ถ้าคนสำนึกผิดนะหลวงตาอะไรก็ทำให้ได้แม้แต่ไข่
ค่ะ
เค เอฟซีพิซซ่า
เจียวนะถ้าทำด้วยใจสำนึกนะหนูก็สัมผัสได้
ค่ะ
แต่ถ้าด้วยสำนึกด้วยใจของเขาจริงๆนะหลวงตา
เอาละมันไม่มีสติปัญญาได้แค่นี้คิดอะไรมาก เสื้อผ้าน้ำหนมเซเว่น
ก็ได้หมดอะหลวงตา
เสื้อผ้าอะไรก็ได้ผู้ชายหนึ่งชุด
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยสัตว์
อะไรก็ได้เหมือนกันอะหลวงตา
อยากเก็บไปปล่อยแล้วก็ไปปล่อยเลย
ได้ครับ
ค่ะ
สังฆทานหนึ่งชุด
ได้หมดหลวงตา
โอเค บวชให้ตั้งใจบวชแล้วกัน
ได้เอาบุญบวชแล้วส่วนหนูไปต่อเลยหลวงตา